ป้าป้า
จุดนี้ออกไปรับถึงวัดป่าเลยครับ งานนี้มีสยองนิดๆ
เป็นครั้งแรกว่านี่ไปเราก็
บอครับเพิ่นมาหลายเที่ยแล้วดิ
นี่
ถ้าเที่ยวอยู่นี่เป็นสามสี่ปีแล้วล่ะครับ
โอ้ดี
ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำ
เอาจริงๆโคตรน่ากลัวครับจุดนี้
ไม่กล้าออกไปรับแน่ครับ ทางเข้าไป
ถ้าไม่เคยมารับกัน
นึกว่าจะไป
ผมคงไม่มารับแน่นอนครับ
ป่าช้า
รับที่หลังวัดป่าเลย จังหวะนี้มีเลยทางเข้าด้วย
ขอโทษนะครับเอากระจกขึ้นมา มันเลยเหรอแม่เลยเหรอเลยเหรอ เลยแน่ๆถ้าถึงนี่ มันเลยทางเขาวัดเลยบ่ครับ
พอดีเลยครับ จังหวะนี้มีคนมาไต่เห็ดได้ถามพอดีเลย
เอาเอาเอา ถอยก่อนถอยก่อน
นี่เราก็โทรมาตลอดยังไม่รับโทรศัพท์เราเลย เอาไงดีวะ
ฮะ บ่ ไปวัดไปวัด ทางเขาวัดไม่หูจักบ่ทางเขาวัดทางหลังวัด
ถ้าไม่ใช่ผู้โดยสารประจำ ผมคงไปก่อนตั้งแต่โทรสายแรกไม่รับแล้ว
เลี้ยวขวานั่นล่ะถูกต้องแล้ว เราก็บ่หลับที่เราเนี่ย นี่ละ เออ นี่ละนี่ละ
โอ้เขาเสีย
เออมันก็จีดมันหันแล้วก็ นั่นของมาตั้งอยู่หั่นน่ะ
โอ้เจริญ ไปน้ำก็ดี
นี่ล่ะ
มาฮอดบ่พ้อคนอีกเอา
มา
สิไปบ่นี่เอา โอ
โอ้นี่โทรศัพท์ผมว่ารับนี่ไหม
้กูเหลือเงินสมองเอาพ้อแต่ของเอา คนไปไสละบาทที่เนี่ย
แต่ว่าเห็นของตั้งอยู่นี่
ของไป
ของเพิ่นนั่นแหละ
โทรศัพท์ก็บ่รับเรานี่เอา มันหมายความว่าจั่งใดเอา
ผมเคยมาหับจุดนี้แหละ
ผมให้เวลาอีกห้านาทีเด้อ ถ้ามาฮอดคักปานนี้แล้วยังบ่รับโทรศัพท์อีก ถึงสิเห็นของก็ช่างนะ ผมไปก่อนแท้งานนี้เอา แปดสิบแปดสายแล้วเอา ยังบ่รับกันอยู่
มานะครับมาถึงแล้ว โอ้ มันมาของมา
บัดตานี้ถ้าเราไปก่อนเสียกโทรมานำเดะบัดนี้ ถ้าเบิ่งนะ แม่งเอ้ย